สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้พามาดู สวนดอกไม้นะคะ สวน สวนบ้านป้านาลีนะคะ ติดกับแปลงสวนผักนี่แหละค่ะ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ว่างนะคะ ก็เลยป้านาลีก็เลยมาขยายพันธุ์ไว้ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เฟื่องมา ขยายพันธุ์กับพี่นิคมก็ตรงนี้นะคะ นี้ป้ามาทำ ที่นั่งเล่นเพิ่มค่ะ เอาไว้นั่งเล่นตอนเย็นนะคะ ชม บรรยากาศช่วงเย็นๆ แต่ว่าช่วงเย็นมันก็ไม่บานนะคะ ก็บานช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงนี้ก็นั่งไม่ได้ <laughs> แดดร้อนมาก นี่ตอนสิบเอ็ดโมงเช้านะคะ พามาชมความ สดใสของดอกไม้ค่ะ บานสะพรั่งเลยนะคะ เจอแดด เจอแดดตอน สายๆค่ะ สมชื่อมากเลยคุณนายตื่นสาย เจอแดดแล้วก็ตื่นขึ้นมานะคะ สีโอรส สีบานเย็นนะคะ นี่ มีแมลงปอด้วย แมลงปอก็มา ดมกลิ่นเกสรเนาะ โอ้ ไม่กลัวกล้องเลยนะเนี่ย อยู่นิ่งเลย อืม เออ แมลงปอตัวเดิมหรือเปล่า สีเหลือง สวยจัง สีซ้อนกันนะคะตัวนี้ บานสวยงามค่ะ จัดมุมนั่งเล่นเล็กๆนะคะ ชมดอกไม้ผ่อนคลายค่ะ พามาชมคุณนายตื่นสายตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ สดใสตอน สายๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ